สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกวางตุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันอีกนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องแรงดึงผิวของนม เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ เรามารู้จักกับอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนนะคะ มีนมนะคะ มีซันไลต์ มีสีผสมอาหาร มีจานค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูตุ้งก็เอานมใส่ไปในจานนะคะ คุณครูก็เอาสีผสมอาหาร คุณครูก็จะใช้สีม่วงก่อนนะคะ หยดลงไป คุณครูหยดลงไป 3 จุดนะคะ หยดสีแดงลงไปค่ะ 3 จุดเหมือนกันเลย หยดสีเขียวลงไปค่ะ หลังจากนั้น คุณครูก็เอาซันไลต์หยดลงไป เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาหยดซันไลต์พร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม คุณครูจะหยดซันไลต์ลงไปอีกนะคะ
ทำเป็นอะไรเนี่ย
การทดลองแรงตึงผิวด้วยนมเกิดอะไรขึ้น เด็กๆรู้ไหมคะ เพราะว่านมประกอบไปด้วยน้ำ โปรตีน แร่ธาตุ และไขมัน น้ำยาล้างจานจะไปทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและแตกกระจาย โค้ง บิดเบี้ยว ม้วน และสีผสมอาหารที่หยดลงไปในนม จะช่วยให้เราสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นได้อย่างง่ายดายค่ะเด็กๆ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ การทดลองวิทยาศาสตร์ แรงดึงผิวด้วยนมสนุกไหมคะ ถ้าสนุกคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูตุ้งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ